หลังจากที่เราได้ทำตำนานเจ้า เอ อี แปดสิบหก กันไปแล้วนะครับ หากใครยังไม่ได้ชมเนี่ย ก็สามารถคลิกเข้าไปชมที่วิดีโอของเพจเพลินดีกันได้เลยนะครับ โดยนอกจากเรื่องราวของความสำเร็จ รวมถึงความโด่งดังของเจ้ารถรุ่นนี้เนี่ยทำให้แฟนๆหลายคนต้องออกตามล่าหามาครอบครองให้ได้ ทางผู้ผลิตอย่างโตโยต้าเนี่ยก็เลยปิ๊งไอเดียที่อยากจะฟื้นคืนชีพรถในตำนานรุ่นนี้อีกครั้ง เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเนี่ย เพลินดีมีเรื่องเล่าวันนี้จะเล่าให้ฟังครับ และก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูล ศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุด มีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือน การันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการ มาพร้อมกับบริการสินเชื่อ ออกรถเริ่มต้นที่ ศูนย์ บาท ซื้อไปใช้ก็ได้ ซื้อไปขายก็ดี อย่าลืมนะครับ ซื้อรถมือสองทุกครั้ง ต้องที่สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ โดยเรื่องราวทั้งหมดนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในงานโตเกียวออโต้ซาลอนประจำปี สองพันยี่สิบสาม งานมอเตอร์โชว์ยักษ์ใหญ่ในประเทศญี่ปุ่น ที่โดยปกติแล้วเนี่ยแต่ละค่ายก็จะเอารถรุ่นต่างๆออกมาโชว์กันนะครับ และแน่นอนว่าค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่เจ้าตลาดอย่างโตโยต้าเนี่ยก็เป็นที่จับตามองกันว่าจะนำรถรุ่นอะไร หรือว่ามีเทคโนโลยียานยนต์อะไรใหม่ๆเนี่ยมันนำเสนอต่อสื่อมวลชนกันบ้าง แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ในบูธของโตโยต้าที่สุดเนี่ยก็คือรถสายดริฟท์ในตำนานอย่าง เอ อี แปดสิบหก ที่ทางโตโยต้านั้นเนี่ยฟื้นคืนชีพมาแบบแพ็คคู่เลยทีเดียวครับ ซึ่งถ้าหากเอารถมาโชว์แบบธรรมดาเนี่ยมันก็คงจะไม่ได้มีอะไรหวือหวาใช่ไหมครับ แต่ทว่าการกลับมาของ เอ อี แปดสิบหก ในครั้งนี้เนี่ยมันกลับมาพร้อมกับขุมพลังแบบใหม่ ภายใต้รูปลักษณ์สุดคลาสสิกเหมือนเดิม โดยการเปลี่ยนขุมพลังที่ว่าก็คือการเปลี่ยนให้ เอ อี แปดสิบหก เนี่ยกลายเป็นรถไฟฟ้า หรือว่ารถ อี วี และรถยนต์พลังงานไฮโดรเจน หรือว่ารถ Fuel Cell Electric Vehicle นั่นเองครับโดยรายละเอียดของรถทั้งสองรุ่นเนี่ยจะมีดังนี้ หนึ่ง นะครับก็คือ เอ อี แปดสิบหก Trueno รถสปอร์ตแฮชแบ็กทรงท้ายลาด ที่เป็นภาพจำเวลาพูดถึงรถรุ่น เอ อี แปดสิบหก เนี่ยซึ่งจะมีชื่อใหม่ว่า Toyota เอ อี แปดสิบหก เอส ทู Concept และจุดสำคัญที่เป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้ก็คือการดัดแปลงขุมพลังของตัวเครื่องแหละครับ โดยเป็นการเอาเครื่องยนต์ สี่ เอ จี อี ยู ขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรตัวเดิมเนี่ยมาดัดแปลงใหม่ เพื่อให้สามารถใช้งานกับเชื้อเพลิงไฮโดรเจนได้ แล้วก็ระบบจุดระเบิดภายในเครื่องเนี่ยก็รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีมาจากเครื่องยนต์ จี สิบหก อี จี ที เอส จาก Toyota จี อาร์ Yaris แล้วก็ จี อาร์ Corolla ครับ แถมยังมีชุดถังไฮโดรเจนที่เขาเนี่ยยกมาจาก Toyota Mirai รถยนต์พลังงานไฮโดรเจนที่มีขายเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยล่ะครับส่วนการปรับเปลี่ยนอื่นๆของ เอ อี แปดสิบหก เอส ทู ก็คือจะมีการอัปเกรดชุดเบรก Endless แบบใหม่ พร้อมกับล้อวัตานาเบะหรือว่าล้อกล้วยสีดำขนาด สิบหก นิ้ว หุ้มด้วยยางบริสโตล แล้วก็เบาะคู่หน้าจากไบรท์ล่ะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันเลยกลายเป็นรถซิ่งที่รักโลกไปซะแล้วล่ะครับ ส่วน เอ อี แปดสิบหก อีกคันก็คือ Toyota เอ อี แปดสิบหก บี อี วี หรือว่า Bev Concept นะครับ ที่ตัวรถนั้นเนี่ยดัดแปลงมาจาก Toyota Corolla Levin หรือว่า เอ อี แปดสิบหก ไฟเหลี่ยม ซึ่งจุดหลักๆที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็คือการยกเครื่อง ซี เอ จี อี ยู ออกไป แล้วแทนที่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ยกมาจาก Toyota Tundra เอช อี วี รถกระบะพลังงานไฮบริด ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็ใช้แบตชุดเดียวกันกับ Toyota Prius พี เอช อี วี โดยติดตั้งไว้เนี่ยที่ห้องสัมภาระท้ายรถครับโดยเจ้ารถคอนเซปต์คันนี้ให้กำลังอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ หรือถ้าเทียบกับแรงม้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด แรงม้า มีแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร แต่ถึงแม้ว่าขุมพลังเนี่ยจะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ แต่ก็ยังใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีดเหมือนเดิม นอกจากนี้เจ้า เอ อี แปดสิบหก Bev Concept เนี่ยยังได้รับการติดตั้งโช้คอัพรุ่นใหม่จากทาง Bilstein แบรนด์ช่วงล่างระดับโลกจากเยอรมันแหละครับ พร้อมกับชุดเบรกจาก Endless แล้วก็ล้อวัตานาเบะขนาด สิบสี่ นิ้วเหมือนกับฝาแฝดรุ่น เอส ทู อีกด้วยแหละครับ ซึ่งเหตุผลที่ทำไมทางโตโยต้าเนี่ยถึงเอารถ สอง รุ่นนี้กลับมาคืนชีพอีกครั้งในงานเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่าโตโยต้าต้องการจะแสดงถึงเจตนารมณ์แล้วก็แนวคิดนะครับที่ต้องการความเป็นกลางทางคาร์บอน รวมถึงแสดงวิสัยทัศน์ในการพัฒนารถยนต์อย่างยั่งยืน แล้วก็ยังเป็นการบอกเป็นในๆนะครับว่ารถรุ่นต่อไปในอนาคตโตโยต้าเนี่ยจะมุ่งไปทางรถยนต์พลังงานทางเลือกใหม่มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฮบริด รถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงรถยนต์พลังงานไฮโดรเจน พลังงานสะอาดที่จะเป็นทางเลือกใหม่ของวงการยานยนต์ในอนาคตอันใกล้นี้เองล่ะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวการฟื้นคืนชีพของตำนานแห่งเทือกเขาอากินะ อย่าง เอ อี แปดสิบหก ที่เราเนี่ยนำมาฝากกันวันนี้นะครับ เพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเอารถในตำนานเนี่ยมาดัดแปลงใหม่เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้า รถยนต์พลังงานใหม่ หรือว่าจะเป็นรถรุ่นไหนในฝันของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และถ้าคุณชอบเรื่องเล่าที่ทั้งสนุกและได้ความรู้แบบนี้ คุณสามารถสนับสนุนช่องของเรา โดยการกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุย แสดงความคิดเห็น และแชร์คลิปนี้เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ และอย่าลืมติดตามร้านเพลินสโตร์ของเรา เพื่อรับส่วนลดและเลือกซื้อสินค้า Exclusive มากมาย จากช่องของเรากันด้วยครับ